เมื่อแก่เฒ่า สามสิ่งสำคัญที่ต้องทำในยามยังมีสติ 1. ดูแลร่างกาย เพราะสุขภาพคือสมบัติอันล้ำค่า หากร่างกายอ่อนแอ ทุกสิ่งที่สะสมไว้ก็ไร้ความหมาย 2. ดูแลจิตใจ ปล่อยวาง อภัย และอยู่กับปัจจุบัน เพราะใจที่สงบคือความสุขแท้จริง 3. เตรียมอนาคต ทั้งเรื่องครอบครัว ทรัพย์สิน และความสัมพันธ์ เพื่อไม่ให้เป็นภาระใคร และเพื่อจากไปอย่างสง่างาม คนฉลาดต้องรู้ไว้ เวลาไม่เคยรอใคร อย่าปล่อยให้วันหนึ่งมาถึง โดยที่ไม่ได้ทำสามสิ่งนี้ สุขภาพดี ใจสงบ และอนาคตมั่นคง คือของขวัญที่คุณมอบให้ตัวเองและคนที่คุณรัก